สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาขายรถไถนะครับ เป็น 45DI นะครับ กาบครบนะครับ บอดี้ครบครับ ขายนะครับ 45DI นะครับ ครับ สองเพลาข้างหน้า ตามสภาพนะครับ มีเล่มทะเบียนนะครับ แต่ว่าภาษีขาดเกินนะครับ เคียงบ่เคยแกะนะครับ รถเจ้าของเองนะครับ ขายนะครับ 45DI นะครับ เป็นตัวมาจากญี่ปุ่นนะครับ ประกอบนอกนะครับ ต่างกันนะครับกับอัน ความแรงนี่ต่างกันนะครับกับอันตัว 45 นะครับ ตัวเบิ้งตัวนี้ครับ อันนี้เขามีตัวส้มกับตัวสีดำนะครับ ตัวนี้สีแห้งกอนะครับบ่รู้ครับ แต่ว่าผมขับใส่กันมีตัวนี้มันแห้งกอนะครับ ครับ ตามสภาพนะครับ สองเพลาใส่งานได้นะครับสองเพลาอันนี้มันเกิดยังน้อยนะครับบ่ได้ล้างนะครับ เติมน้ำมันหล่นมานะครับ รถบ่ได้ล้างนะครับ พร้อมผ่านพ้นนะครับ อันนี้เป็นใบใส่เป็นใบง่ายแล้วนะครับ เครื่องก็ประมาณจะ 70% นะครับ เครื่องมันกินน้ำมันเนาะเดือนประมาณเดือนละลิตรแหละครับน้ำมัน ไม่แท้นะครับไม่แท้ น้ำบาดาลนะครับ ตามสภาพนะครับ อันนี้ก็สิมี เชียงนี่บ่เยี่ยมนะครับเยี่ยมแต่ นี่ครับ น้ำมันโซล่าน้อยเดียวครับ เป็นน้ำสายนะครับ ไหนจะเป็นน้ำที่สายนะ บอดี้มีครบมีให้นะครับกาบ ย่างก็ได้อยู่ดอกครับ2 ปีครับ ย่างนะ สนใจติดต่อสอบถามเลยนะครับ เกียร์บ่หลุดนะครับ เกียร์ดี เกียร์ดีนะครับบ่หลุดบ่เด้งนะครับ เกียร์